สวัสดีครับ ครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอภูซางนะครับ จังหวัดพะเยานะ อันนี้เราอยู่กับท่าน
กำพลครับ
กำพลนะฮะคุณกำพลเนาะ
วงพุทธิศิลป์
วงพุทธิศิลป์นะครับ คุณกำพลครับ ตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่เนาะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ตัวนี้เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
3ครับ
3 ปีแล้ว
ครับผม
3 ปีโอ้โหความสูงขนาดนี้ท่านผู้ชมครับดูนะความสูงนี่ประมาณสัก6 เมตร6 เมตรถึง7 เมตรเลย3 ปีนะครับแล้วบอกเลยว่า3 ปีเนี่ยเข้าแก่นนะฮะเริ่มเข้าแก่นแล้วหลายๆต้นเนี่ยสำหรับที่เราเคยไปเจาะมาทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย3 ปีเข้าแก่นแล้วนะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วแล้วสวยมากนะครับส่วนนี้นี่สวยมากเป็นระยะที่สวย คุณกำพลครับปลูกระยะห่างเท่าไหร่ฮะต่อต้นอย่างนี้เลยเนี่ย
ต่อต้นของฮวงหัวลี่นี่
ครับ
6 เมตรครับแล้วก็มี กันเกา
6 เมตรแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะแทรกตรงกลางนะฮะตัวนี้คือต้นอะไรครับ
ผสมกลาง ครับผม ต้นหลวงพึ่ง
อันนี้เป็นรวงผึ้ง
ครับ
นะครับรวงผึ้ง
แล้วก็นี่เป็นกันเกาครับ
แล้วก็น่าเป็นกันเกา
ครับ
รวงผึ้งกับกันเกานี่ปลูกมาเพื่อวัตถุประสงค์ยังไงฮะ
พอดีถ้ามันแหมน้อยขวกกันเกากับหลวงพึ่งจะเป็นไม้ล้อม
อ๋อไม้ขุดล้อมใช่ไหมฮะไม้ขุดล้อมก็จะมีตลาด
ไม้คุดล้อมครับ แต่ตัวนี้จะทิ้งตัวนี้ไว้ครับ
ครับจะมีตลาดพวกนั้นเป็นไม้ขุดล้อมออกไปก่อนหมายความว่าจะมีรายได้จากตรงนี้ก่อน
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ถ้าไม่งั้นเรารอตัวนี้ก็นาน
นะครับ
นานหลายปีต้องขายตัวนั้นก่อนขายตัวนั้นท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดานะฮะแต่ละต้นเนี่ยหลักพันใช่ไหมฮะ
ครับหลักพัน
หลักพันนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับตัวนี้คือเป็นไม้ขุดล้อมที่ไปปลูกตามหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ
ครับ
หลายๆท่านถ้าปลูกแล้วเนี่ยสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับตรงนี้นี่คือสวยงามมากแล้ววิธีการดูแลรักษาที่เราอยากจะสัมภาษณ์คุณกำพลวันนี้ก็คือครับวิธีการดูแลรักษาเนี่ยทำยังไงให้ต้นได้สวยขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นทิวเป็นแถวนะฮะแล้วก็ทั้งสวนเลย ความที่มันสม่ำเสมอนะฮะเท่ากันหมดเลยวิธีการทำยังไงฮะตั้งแต่ปลูกเลยมีเทคนิคยังไงครับ
ครับที่แรกก็ แต่นี่เป็นเนื้อนาเนาะ
ครับผม
เป็นเนื้อนาแล้ว
อ๋อตรงนี้เป็นทุ่งนามาก่อน
เป็นทุ่งนาแล้วก็ดินมาถม
ถมทุ่งนาเลย
ครับถมทุ่งนาเลย
ครับ
แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็ถมเสร็จแล้วก็เอาไม้โคเข้าขุด
ครับ
แล้วก็ผสมปุ๋ย ผสมปุ๋ยเป็น
รองพื้น
รองพื้นเป็นขี้ด่างเป็นแกบเป็นอย่างผสมกันไว้แล้วก็เอามาใส่
ครับ ครับคล้ายๆดินปลูกนะฮะ
ครับครับ
คล้ายๆดินปลูกเลย
แตนเป็นดินแล้วขุดดินนี่ออกแล้วบ่ได้ผัดนั่นเลยเป็น
ครับแล้วก็ปลูกเลย
ปลูกเลยครับ
ต้องมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไหมฮะ
บ่มีแล้วครับบ่
ปุ๋ยเคมียังไม่มีเลยอ่ะค่อยมาบำรุงทีหลัง
มีแล้วครับ ครับครับ
พูดง่ายๆก็ปลูกไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้จากต้นที่ปลูกนี่ขนาดไหนครับความสูงประมาณสัก
สัก
40-50 เซน
50 เซนเนี่ยครับ
ประมาณ 40-50 เซนท่านผู้ชม 40-50 เซนผ่านไป3
ครับ
ปีนะครับ3 ปีเร็วปานโกหกนะเหมือนโกหกเลย3 ปี3 ปีแล้วเนี่ยถ้าแบบนี้ครบ3 ปีแบบนี้คุณกำพลแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมฮะทีนี้คือจบแล้วใช่ไหม
แต่นะเข้าปีที่3ผมจบเลย
จบเลยนะ
แต่ตอนปีหนึ่งปีสองก็ต้องดูแลต้องมัดไม้อย่างมันนี่กันนี่ต้อง
อ๋อต้องปั้มกันนิดนึง
ครับครับครับต้องแต่งต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาครับ
ที่เห็นสวยงามแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันก็ต้องเข้าใจนะครับเข้าใจบริบทการปลูกตัวนี้นะมันไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่สวนเนี่ยมันไม่ได้ว่าสวยแค่ฮวงหัวลี่นะครับไม้ชนิดอื่นก็สวยกันเกาก็สวย
ปลูกนี่กับปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกันเลยใช่ไหม
ครับผม
พูดถึงในทัศนะของคุณกำพลเนี่ยตัวนี้ปลูกง่ายไหมฮะ ไม้ฮวงหัวลี่
แต่รู้สึกว่ามันโตเร็วครับ
โตเร็ว
โตเร็ว
เนาะแซงไปเลยนะ
แต่มัน ตอนแรกๆนี่ตอนที่ปลูกแรกๆนี่ต้องดูแลมันน้อยเพราะมัน ถ้าดินที่งามๆนี่
มันจะโน
มันจะโน้มมันจะอ่อน
้มนะฮะ อันนี้คือปัญหาของฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมปัญหาของฮวงหัวลี่มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือการที่ปัญหานี้เกิดจากการที่มันโตเร็วเกินไป
ครับ ครับ
เพราะไม้ชนิดนี้มันโตเร็วไงโตเร็วเกินไปคราวนี้ไอ้ตรง
ครับ
ลำต้นเนี่ยก็เลยที่จะรับน้ำหนักเนี่ยรับน้ำหนักไม่ค่อยได้บางทีล้มนะฮะถ้าฝนตกลงมาเยอะๆเนี่ยใบจะหนักอุ้มน้ำไปเยอะ
ครับ ครับ
คราวนี้โน้มไปซ้ายโน้มไปขวาอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการปลูกฮวงหัวลี่นะครับอาจจะต้องมีการค้ำไม้แบบนี้
ครับ ครับ
หรือบางสวนนะฮะเทคนิคของบางสวนนี่ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้สูงบางสวนนี่เขาจะปล่อยแค่ประมาณสัก2 เมตร2 เมตรครึ่งเนี่ยคือตัดแล้วตัดเลยแล้วคราวนี้จะไม่ได้มีการค้ำไม้นะครับอันนั้นเป็นเทคนิคของแต่ละสวนไปแต่สำหรับสวนนี้ ค้ำไม้แบบนี้แล้วได้ลำต้นสูงขนาดนี้พอเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้จะได้ผลผลิตเยอะ เพราะว่าต้นสูงไง
ครับ ครับ
แก่นไม้นี่จะออกแบบเยอะมากถึงข้างบนเลยแต่สำหรับไอ้ต้นที่มันสั้นนะฮะมันก็จะได้จาก2
ครับ ครับ
เมตร2 เมตรครึ่งนี่ลงมาแต่ตัวนี้น่าจะ
ครับ
3-4 เมตรที่เราเก็บผลผลิตได้
แต่ของผมจะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยแขนงน้อยๆนี่ผมจะ
ครับ ปล่อยเลย
ทิ้งเลย
อ๋อครับผม
เพราะว่าผมมันมีรถตักเนาะถ้ามีนั่น
ครับ
รถตักขึ้นมายื่น ลุงน้องตัดเงียบเงียบเงียบ
อ๋อตัดแต่งใช่ไหมฮะตัดแต่ง
ครับผม ครับ
แต่ตอนนี้คือปล่อยแล้วไม่แต่งแล้ว
บ่แต่งแล้วครับตอนนี้บ่ปล่อยละคราวนี้จบละ
ครับ แล้วคอยดูนะครับปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมว่าครึ้มนะฮะครึ้มเลยรับรองว่าเหมือนสวนยางเลยแหละครึ้มเหมือนสวนยางพาราแต่ว่าสวนตรงนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะ ของคุณกำพลทั้งหมดเลยเอาเฉพาะตัวนี้เลยเฉพาะฮวงหัวลี่เลย
เป็นพันเหมือนกันครับ
เป็นพันเลยนะฮะ
ครับ
พันต้น
มันมีหลายที่ครับหลายสวน
หลายสวน
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยถามท่านผู้ชมทุกคนตอบตรงกันเลยว่าไม้พยุง แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงแต่ตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นพยุงนอกพยุงต่างประเทศและเป็นพยุงถูกกฎหมายตัวที่แพงที่สุดแพงกว่าไม้พยุงไทยคือตัวนี้ครับ แพงกว่าพยุงไทย15เท่า แล้วผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูที่ประเทศเวียดนามและประเทศจีนแล้วนะครับประเทศเวียดนามเนี่ยเราเคยพาไปดูต้นที่อายุ18ปี18ปีนี่กอดอย่างนี้เลยครับคุณกำพลกอดอย่างนี้เลย
ครับครับ
มูลค่า2ล้านบาท ต้นอายุ18ปีต้นเดียวนะฮะต้นเดียว
ครับ
แต่คราวนี้ลองคิดดูว่าถ้าไปมี 1,000 ต้นแบบนี้ มูลค่าเพิ่มไม่ต้องแพงขนาดนั้นครับเอาง่ายๆถ้าต้นละแสนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ มหาศาลนะครับแล้วเราอย่าคิดว่าแสนนี่มันเป็นเรื่องเพ้อฝันไม่ใช่นะฮะคุณเคยเห็นเขาจับไม้พยุงเถื่อนไหม ไม้พยุงเถื่อนที่ออกที่จับแล้วออกทีวีอะฮะออกทีวีเห็นไหมครับว่า4ท่อน5ท่อนมูลค่าเป็นล้านนะ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องจริงที่เราเห็นในข่าวอะ แล้วในข่าวนี้ก็คือเรื่องจริงที่เขาออกมามันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วคราวนี้เราไม่ได้มีแค่นั้นเรามีพันท่อน เรามีต้นหนึ่งเนี่ยมันได้2ท่อนนะ มันก็เป็น 2,000 ท่อนถ้าคุณกำพลมี 2,000 ท่อนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่เพราะว่าที่เขาลักลอบไปเนี่ยมันแค่ไม่กี่ท่อนมันก็เป็นล้านแล้วอะ
ครับ
มันเลยเป็นเงินมหาศาลเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะครับตัวนี้นี่เป็นไม้เศรษฐกิจที่มันน่าปลูกนะฮะ หมายถึงว่าเราพูดถึงว่า1การเจริญเติบโตเร็ว2เข้าแก่นทุกต้นเพราะสายพันธุ์เนี่ยหงมู่เนี่ยเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม คัดมาแบบที่มันเข้าแก่นเร็วนะฮะเข้าแก่นเร็วแล้วก็เข้าแก่นทุกต้นด้วยอันนี้เราไปเจาะพิสูจน์ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยภาคเหนืออีสานกลางใต้เข้าหมดนะครับในภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปสวนพ่อเลี้ยงสมชายที่แม่สาย สวนพ่อเลี้ยงสมชายนี่คือคนที่ปลูกคนแรกๆของประเทศไทยตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง7นิ้วครับต้นใหญ่สุดอะ เส้นผ่าศูนย์กลาง7นิ้ว
ครับ
แล้วสูงขึ้นไปนี่โอ้โหเป็น10เมตร และแต่ละต้นนะฮะเจาะนี่เข้าแก่นแก่นใหญ่มากของพ่อเลี้ยงสมชายเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามดูไลฟ์สดนะครับแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นความจริงนะฮะอยู่กับความจริงเลยว่า สิ่งที่เราทำนะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยส่งเสริมให้คนไทยได้ปลูกเนี่ยปลูกไม้ราคาแพงเพราะถ้าปลูกอย่างอื่นนะมันปลูกได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่ที่ปลูกมาทุกอย่างเนี่ยถ้าว่าคิดต่อมูลค่าเพิ่มต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยไม่มีตัวไหนสู้ฮวงหัวลี่เพราะแพงที่สุดละดีที่สุด คุณกำพลครับตอนนี้มีการลดน้ำไหมฮะ ที่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
แรกตอนแรกๆนี่รถครับปีหนึ่งก็3-4 ครั้งเขาเพราะมันใกล้น้ำครับ
อ๋อ
เพราะมีไฟเสียบ
คือ 3-4 ครั้งหมายความว่าอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งฮะ
โบเป็นเดือนเป็นเดือนมั้งครับ
เดือนหนึ่งลดครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ท่านผู้ชมเดือนหนึ่งลดครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้ลดทั่วไปนะไม่ได้ลดบ่อยๆแต่การที่โตแบบนี้คือหนึ่งอาจจะเป็นที่สภาพดินดีเนาะ
ครับถูกต้องครับ
สภาพดินดีอันหนึ่งสองการดูแลรักษามันไม่ใช่ว่าสภาพดินดีแล้วจะโตแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่ดูแลรักษาเรื่องวัชพืชนะไม่เก็บวัชพืชออกเนี่ยให้วัชพืชเอามาแย่
ครับ
งปุ๋ยแย่งอาหารแย่งแสงแดดเนี่ยรับรองของเราเนี่ยก็ไม่โตเหมือนกันนะฮะแล้วเรื่องของปุ๋ยรองพื้นเนี่ยสำคัญด้วยคุณกำพลนี่รู้สึกว่าใช้แมคโครใช่ไหมฮะ
ครับ
แมคโครเลย
ไมโครครับ
แมคโครนี่ทำให้รู้ไหมครับข้างล่างเนี่ยมันเป็นปุ๋ยเป็นดินผสมปุ๋ยเรียบร้อย
ครับ
เยอะเลยนะฮะเยอะเลยก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นวิธีการนี้เลย แล้วปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้มีไหมฮะมีใส่ไหมฮะ
ก็ มันจะมีทั้งขี้งัวขี้แกบ ขี้ด่าง
อ๋อครับ
ผสมกัน เปลือกไม้
ผสมกันเลย
ครับผสมแล้วก็ปุ๋ยมีปุ๋ย
ครบทุกอย่าง
ยูเรียผสมสักใส่สักกระสอบหรือผสม
ครับ เราต้องหมักก่อนไหมฮะหรือลงไปเลย
มักครับมักครับมักมักมัก
ต้องหมักก่อนเนาะถ้าไม่หมักนี่น่าจะเค็มนะ
ครับเข็มครับบอกว่า
เค็มก็คือต้องหมักก่อนนะท่านผู้ชมมีผสมดินด้วยไหมฮะผสมดินแถวนี้ด้วย
ดินบ่ผสมครับเพราะเอาดินของมันเนี่ยครับ
เอาดินของมันเลยผสมคุกในนี้เลยพูดง่ายๆ
ครับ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  ครับผมครับผม
คือต้นนี้นะครับเรามาปลูกปุ๊บเนี่ยมาปลูกบนกองปุ๋ยอ่ะพูดง่ายๆปลูกบนกองปุ๋ยไม่โตจะไปไหนนะฮะไม่โต
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ผมอยากให้คุณกำพลพาชมนิดนึงครับว่ามันโตต้นเดียวไหม
ได้ครับ โอ้ จะ
โตทั้งนั้นเนาะ
ทั้งนั้นครับ
เอาให้พาชมเลย
ครับ
ตรงนี้คือยังไงครับตัวนี้ อันนี้คือทดสอบยังไงนะ
นี่ทดสอบว่ามันแต่ก่อนมันออกมาผมก็เลยตัดนี่ต้นตัด
ครับ แล้วก็เลยทดสอบว่า
ทดสอบเป็นสาม
เป็นสามง่ามเลยเอา
สามงาม
ถ้าเป็นสามง่ามอย่างเงี้ยท่านผู้ชมลองติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมติดตามดูไปเรื่อยๆนะการเจริญเติบโตของต้นนี้ศึกษาไปด้วยกันนะครับว่าสามง่ามอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันโตขึ้นมาแล้วนี่ไม่แน่มันอาจจะแก่นเยอะแบบกว่าแบบนั้นก็ได้
ทดลอง ครับนี่ทดลองครับ
นะมันอาจจะได้ทั้ง3อันก็ได้นะฮะแก่นไม้เนี่ย
ครับ ครับ
100% คุณกำพลครับใครเป็นคนแนะนำให้คุณกำพลปลูกตั้งแต่แรกเลย
ก็พอในดูใน
ดูใน YouTube เลย
YouTube ครับ
อ๋อแสดงว่าเคยเห็น YouTube ผมที่พาไปดูที่จีนที่เวียดนามเนาะ
<laughs> ดูตลอดครับดูตลอดครับ ครับดูตลอดครับ
พาไปดูตลาดแสดงว่ามั่นใจว่ามันมีตลาดแน่นอนล่ะ
ครับ
แล้วคุณกำพลเคยกลัวไหมว่าเดี๋ยวหงมู่ปิดบริษัทหนีมาหลอกขาย 9,000 เคยกลัวไหม
เป็นประเภทไม่ยืนต้นนี่ก็ บ่ได้กลัวเลยครับ
ยังไงก็มีตลาดยังไงได้ขายแน่
ยังไงก็มันก็เหมือนพยุงไทยนี่จะได้ปลูกแล้วมันก็ถึงที่ปี
ครับ เอทราบว่าก่อนหน้านี้คุณกำพลเคยปลูกพยุงไทยใช่ไหม
ครับ
พยุงไทยโตเร็วไหมครับถ้าเทียบกันเอา
พยุงไทยนี่จ้ากว่าครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือคนที่เคยปลูกมานะครับท่านผู้ชมนี่เราไม่ได้ยกเมฆนะคนที่ปลูกมาจริงๆเพราะเมื่อกี้ผมขี่ผ่านนะผมขับรถผ่านตรงที่คุณกำพลบอกว่าข้างนอกนะข้างหน้านะคือปลูกพยุงไทยไว้
ครับ ด้านที่ตะวันตกก็แม่นนะครับ
ใช่ใช่อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
10 ปีแล้วครับนะ
ท่านผู้ชม10 ปี10 ปีประมาณนี้ครับ 10 ปีประมาณนี้
ครับ 10 ปีแล้วครับ10ปีแล้ว
ไม่ได้ใหญ่มากนะท่านผู้ชมประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะ6 นิ้วอ่ะ6 นิ้วได้
ครับ
แต่ถามว่าเข้าแก่นไหมเข้าแก่นนะครับแต่เริ่มเข้าแก่นยังไม่เยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมต้องรอถ้าเป็นพยุงไทยนี่ต้องรอประมาณ30
เข้าครับเข้า
ปีอย่างน้อย
ทดลองต้นก็มี
นิ้วโป้ง
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือแก่นไม้
ครับ
10 ปีได้แก่นไม้เท่านิ้วโป้ง
ประมาณนี้
อันนี้คือพยุงไทยนะท่านผู้ชม
ครับ ประ มาณประมาณประมาณ
เราไม่ได้มองว่า
ประมาณ
พยุงไทยไม่ดีนะครับไม่ได้บอกว่าพยุงไทยไม่ดีแต่พยุงไทยมันติดอย่างเดียวคือถ้าปลูกโตมายังไงก็แล้วแต่มันส่งออกไม่ได้แล้วตลาดดันไปอยู่จีน มันติดมติครม. 2551ห้ามนำเข้าและส่งออกพยุงไทย
ครับ
สรุปแล้วก็คือตัวเนี้ยที่เขาไม่บอกเราทางราชการก็ไม่ได้บอกเรานะแต่เกษตรกรเราก็รู้เลยแล้วว่า มันมีข้อนี้จริงๆ ห้ามส่งออกตั้งแต่ปี51เป็นต้นมาพยุงไทยไม่มีการส่งออกแม้แต่ต้นเดียว อันนี้คือในทางกฎหมายนะฮะ
ครับ
แต่สำหรับตัวนี้อันนี้คือพยุงนอกพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศแล้วทุกต้นเนี่ยขึ้นทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อย
ครับ
ไซเตสนี่มันอยู่ระหว่างประเทศเนาะประเทศจีนก็อยู่ในกฎของไซเตสไทยอยู่ในกฎของไซเตส แล้วคราวนี้ของหงมู่เนี่ยต้นกล้าที่มาจากบริษัทหงมู่ทุกต้นนะครับท่านผู้ชม ขึ้นทะเบียนกับไซเตส
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะส่งออกเราก็ต้องไปขออนุญาตไซเตสตอนที่จะส่งออก รับรองไซเตสให้ 100% ครับเพราะว่าผมทดลองแล้วเรียบร้อยก็เราปรึกษาไซเตสมาตลอดนะฮะทำมาตั้งแต่แรก
ครับ ครับ
คุณกำพลครับรบกวนพาชมนิดนึงในสวน
ได้ครับได้ครับ
อ้าว ไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้วฝั่งไหนครับอ่ะ
มันจะเหมือนเดียวกันหมดเลยครับ
ครับผมอ้าวเชิญเลยครับ
ครับ
นี่นะครับเจ้าของสวนพาชมนะฮะวันนี้เราก็มาดูเลยของจริงๆเลย นะส่วนใหญ่เนี่ยหงมู่นะครับเวลาไปถ่ายทำที่ไหนก็แล้วแต่เราจะถ่ายทำจากความจริงนะครับท่านผู้ชมจากของจริงทั้งหมด ไม่มีการโอ้ใหญ่มากนะครับต้นนี้ เนี่ยท่านผู้ชม3 นิ้วกว่าๆ3 นิ้วกว่าๆนะครับ
นี่
โอ้โหนี่นะใหญ่ทุกต้น ไม่ได้ว่าใหญ่ต้นนั้นต้นนี้โอ้โหต้นนั้นยิ่งใหญ่นะ เนี่ยเป็นทิวเป็นแถวครับสวยงามมาก
ดู
เนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ก็ใหญ่ นะครับ
ตรงกันเลย
คุณกำพลตรงขนาดนี้เป๊ะเลย เนี่ยครับท่านผู้ชมเอาดูทีละต้นนะดูทีละต้นเลย
ครับ
ใหญ่มาก คุณกำพลครับตัวนี้ที่ใส่ปุ๋ยตรงนี้คือปุ๋ยอะไรฮะปุ๋ยเม็ดท่านผู้ชมลองมาดูใกล้ๆนะ
สูตร 15ครับ สูตร15ครับ15 15 15ครับ
อันนี้คือปุ๋ยดิน
นี่ปุ๋ยเก่าๆของมันตีนั่นครับ
เนี่ยครับที่บอกว่าหมักปุ๋ย
ครับ ครับครับเมื่อก่อนตีปลูกตอนแรกๆครับ
ในหลุมก่อนนะฮะใช้แมคโครขุดนะ
ครับ ครับ
แล้วหมักปุ๋ยลงอย่างนี้อันนี้ปุ๋ยที่หมักนะยังไม่หมดเลยแสดงว่าต้นนี้ยังมีของให้กินอีกเยอะ
ครับ ครับ
ยังมีอาหารให้กินอีกเยอะแล้วยังมีตัวนี้นะครับเห็นไหมปุ๋ยเม็ดสีฟ้านะฮะเม็ดสีฟ้าฟ้านี่ก็คือไอ้ตัวนี้ปุ๋ยสูตร15 15 15
ตอนเจ้า เอาฟูลดานใส่ตัวครับ
อ๋อมีฟูรดานด้วยกันปลวกกันแมลงเนาะ
ครับผม กันครับครับ ครับ
กันปลวกกันแมลงตัวนี้นะครับสูตรของถ้าปลูกยางพาราคนปลูกยางพารานี่ขาดฟูรดานไม่ได้เลย มันจะมีแมลงมีหนอนมาเจาะนะครับ มีแมลงมากิน โอเคฝั่งนี้อ่ะดูฝั่งไหนครับ
เหมือนเดียวกันหมดเลยครับ
โอ้โห
จะเหมือนเดียวกันหมดเลย
อันนี้ต้นอะไรครับตัวนี้ต้นอะไรฮะ
อันนี้ต้นพยอมครับ
อ๋อพยอม
พยอม พยอมก็เป็นไม้มงคลนะครับ
ครับเป็นไม้มงคล
ครับผม
เน้นไม้ล้อมเลยตัวนี้นะครับเป็นไม้ล้อม
แต่ตัวนี้จะให้มันยั่งยืน
ครับ ตัวนี้คุณกำพลถ้าไม่รีบนะฮะ
บริบ
10 ปีท่านผู้ชมครับเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกนะ10 ปีนะครับเดี๋ยวผมจะไปเวียดนามเร็วๆนี้นะครับเวียดนามนี่นัดไว้เรียบร้อยแล้วก็คือจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกทีนึงว่า ตอนนี้ตลาดไม้ที่ประเทศเวียดนามเป็นยังไงตลาดไม้ที่ประเทศเวียดนามแล้วหลังจากนี้ตลาดไม้ที่ประเทศจีนเป็นยังไงไม้เราไม่คุยถึงไม้อื่นนะเราจะคุยถึงไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตอนนี้ราคามันเท่าไหร่อ่ะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่แน่ๆก็คือผมเคยพาไปดูไอ้ต้น18 ปีต้นละ2 ล้านบาท ตอนนี้ขายไปแล้วนะครับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมนั้นน่ะหลุมที่เขาขุดขายแล้วบอกเลยว่าเขาไม่ได้ตัดขายนะครับไม้ชนิดนี้ไม่มีการตัดขายเพราะอะไรครับมันแพงถึงเง่าถึงรากเขาใช้วิธีขุดขายครับ ถ้าสมมุติว่าจะขายคุณกำพลเขาใช้รถแมคโครนะฮะ
ครับครับ
ล้มลงเลยล้มลงเพราะยังเขาจะเอารากด้วยจะเอาเง่าเอารากถามว่าถ้าเป็นไม้อย่างอื่นเนี่ยไม้สักต้องตัดขาย
ครับ
ไม้พยุงไทยตัดขายไม้ประดู่ชิงชันทุกอย่างเขาตัดขายหมดไม่มีใครซื้อเง่านะฮะแต่ตัวนี้ซื้อทั้งเง่า เนี่ยมันถึงโอเคเลยแล้วคราวนี้ การที่เขาซื้อราคาเท่านั้นเท่านี้คุณกำพลมันอยู่ที่กิโลนะฮะอยู่ที่กิโลหมายถึงว่า
ครับ
เขาคิดเป็นกิโลละนะครับถ้าสมมติว่าไม้18 ปีอย่างที่ผมบอกตัวนั้นลายไม้มันสวยด้วยแล้วมันใหญ่ด้วยกอดขนาดนี้นะครับแล้วแก่นไม้ด้านในนี่คือหนักมากนะครับหลายร้อยกิโลเลยก็สรุปแล้วรวมแล้วต้นนั้นนะครับ2 ล้านบาท หนักมากต้นเดียว
โอ
โอ้ค้ราวนี้มีกี่ต้นครับ เยอะเลย
คง
<laughs> ถ้าเป็นพันต้นนี่มหาศาลนะฮะ
อันนี้กระสวนนี่ประมาณ200กว่าต้นครับนี่
200 กว่าต้นนะฮะ
ครับ
นี่200 กว่าต้นก็มหาศาลนะครับท่านผู้ชมเป็นเงินเยอะเลย
นี่มันจะเป็นแถวดูมองไว้ตรงนี้ก็ได้อย่างก็ได้นะ
ที่สำคัญนะสวย ดูฝั่งนี้ก็ได้ดูฝั่งนี้ก็ได้
มันจะตรงเหมือนมันจะ ระดับเดียวกันหมดเลย
ครับ คุณกำพลครับ สุดท้ายนี่อยากให้คุณกำพลเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับว่า จากการที่คุณกำพลดูคลิปมาตลอดเนี่ย แล้วศึกษาเรื่องนี้มาจริงๆแล้วปลูกลงมือปลูกเองแบบนี้เลยอ่ะถามว่ามันไม้ชนิดนี้มันมีอนาคตมันน่าปลูกไหมครับ สำหรับเกษตรกรทางบ้าน
ก็มันก็ฝากกับเกษตรกรครับพอดี ก็มาทดลองหัน YouTube ดูใน YouTube ก็เปิ่นก็ว่าไม้ฮวงหัวหลี่นี่มันแพงราคามันแพงกว่าไม้ทุกชนิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ผมก็เลยมาทดลองปลูก แล้วก็เจ้าบ้านบางคนมันก็ว่าเฮ้ยปลูกไว้ยิ่งอย่างน้อยนี่โอ้ก็ปลูกไว้หันละแล้วก็มันจะดีบ่ดีก็ว่ากันที่หลัง
เดี๋ยวรอพอกัน
เดี๋ยวรอพอเดี๋ยวรอพอหำน้อยเดี๋ยวก็ว่ากันน้อยอีกอะ
<laughs>
ผมก็ฝากไว้ตัวครับถ้ามันเป็นจะได้ก็มัน คุณโต้งก็มันมาดูแลลองมาดูเจอกันครับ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 
ยินดีครับยินดี ยินดีครับอยู่ที่ไหนกันแล้วแต่77จังหวัดนี่ผมมีจังหวัดไหนผมไปครับนี่มาก็คือว่าจับจังหวัดที่ว่าบางทีเนี่ยสายถ้ามาสายพุ่นเนี่ยตั้งแต่ที่ผ่านเนี่ยเอาหมดนั่นต้องมาสายเท่
ครับ
วันนี้พอดีมาสายนี่นะครับขอบคุณคุณกำพลเพราะว่าผมก็บ่เคยมาดูสวนนี้เนาะ
ครับ
ยังบ่ได้เข้ามาดูเลยแต่ว่ามันมีอยู่ในสารระบบเขาจะมีหมดเลย
ครับ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรของเกษตรกรทุกรายนะฮะอยู่ในสารระบบของบริษัทหงมู่นะครับเราไม่ได้แบบส่งเสริมให้ปลูกแล้วปล่อยปละละเลยนะครับไม่มีฮะเรากลับมาดูแน่นอนนะครับดูสุดท้ายปลายทางก็ ดูถึงขั้นว่าส่งไม้ไปยังประเทศจีนให้ มันครบกระบวนการนะฮะครบกระบวนการเลยเพราะว่าในจีนเราก็ ตอนนี้มีบริษัทหงมู่ไชน่าที่ประเทศจีนนะครับเปิดบริษัทจดทะเบียนบริษัทในประเทศจีนแล้วคนจีนเป็นประธานบริษัทนะครับคนจีนก็คือคุณแชมป์เป็นทีมงานของหงมู่ไทยแลนด์เป็นทีมงานเดียวกันนะฮะที่ทำงานร่วมกันเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำงานประเทศเดียวได้ ถ้าเราอยากขายให้ได้ราคาที่จีนนะเราก็ต้องส่งจากไทยไปขายโดยทีมงานของพวกเราเองมันถึงจะได้ราคาถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนคนจีนกดราคาหรืออะไรอีกนะฮะมันจะเสียโอกาสคนไทยนะครับตัวนี้ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรนะฮะว่า มั่นใจเกษตรกรว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอนาคตจริงๆนะครับ มันเหมือนกับเราทำประกันนะฮะเขาเรียกว่าประกันรายได้นะครับประกันรายได้จากไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับประกันรายได้จากไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันนี้สำคัญมากนะครับเหมือนท่านทำประกันสุขภาพนะฮะเหมือนท่านทำประกันจ่ายตังค์ทุกปีปีละ 30,000 กว่าบาท10 ปีผ่านไปท่านก็ได้เงินนะฮะท่านก็ได้เงินประมาณ 600,000 บาท แต่ตัวนี้10 ปีผ่านไปก็หลายล้านบาทนะครับหลายล้านบาทเลยแหละแน่นอนนะฮะท่านก็ลองกลับไปดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ กดช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับคุณโต้งไผ่ยักษ์แล้วก็กดค้นหาในบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้นะครับหรือกดหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนมีตัวตนจริงนะครับมีตัวตนจริงแล้วเราดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยจริงๆนะฮะเราทำด้วยใจนะครับไม้ตัวนี้ทำด้วยใจเลยแล้วก็มันจะเป็นเงินรายได้เนี่ยจาก คนจีนนะครับกลับมาสู่เกษตรกรไทยแน่นอน 100% นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณกำพลนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขนาดนี้นะครับแล้วลงใน
ครับผม
YouTube ด้วยกันนะฮะวันนี้คุณกำพลเนี่ยเดี๋ยวมีคนรู้จักเยอะเลยคนนี้ <laughs> ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจที่อยากจะสอบถามข้อมูลได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ยินดีเนาะ
ครับผม
คุณกำพลครับขอเบอร์โทรคุณกำพลเลยฮะ
ครับ 081-980-0506 ครับ
ครับคุณกำพลนะครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าผมสืบมาแล้วว่าสวนนี้สวยที่สุดนะฮะสวนนี้สวยที่สุดในภูซางแล้วนะครับมานี่ยืนหนึ่งนะยืนหนึ่งในภูซางใครที่อยู่ในเขตนี้แล้วอยากเห็นหรือว่าอยากขอความรู้ได้เลยนะครับคุณกำพลยินดีให้ความรู้นะฮะจากเบอร์โทรเมื่อกี้นี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ